สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ViTStreamer อัปเดตข่าวเชลซีนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นแบบข่าวด่วนเลยนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฮะผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เชลซีพบกับดินาโมซาแกรบนะครับ ผลก็พลิกล็อกนะฮะ ก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะ เท่าจากที่ดูรูปเกมแล้วนะครับ ก็ถือว่าแนวรับมีข้อผิดพลาดอีกตามเคยนะครับ แล้วก็แนวรุกก็ไม่สามารถประสานงานกันได้อย่างลงตัวนะครับทำให้จบเกมเชลซีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะก็ จากทิศทางบอลหรือรูปแบบบอลนะครับก็ส่งผลให้มีข่าววันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ว่าสโมสรเชลซีนะครับทำการตัดสินใจนะฮะเลือกแนวทางที่จะปลดโทมัสทูเคิลออกทันทีนะฮะหลังจากที่ แท็กติกของทูเคิลเนี่ยช่วงหลังๆมารู้สึกแบบเหมือนใช้นักเตะไม่ค่อยถูกตำแหน่งเท่าไหร่นะครับโยกนู่นโยกนี่จนจนผมเนี่ยก็มองเองว่าแบบนักเตะหลายคนนะฮะก็อาจจะงงๆแล้วก็ยังสับสนกับตำแหน่งของตัวเองที่ได้ลงเล่นนะครับก็ทำให้ นักเตะหลายๆคนเนี่ยยืนทับพื้นที่กันมากซะส่วนใหญ่นะครับหลังจากที่ติดตามดูเชลซีที่ผ่านมาเล่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลมานะฮะ อ่ะโอเคนะครับเรามาดูรายละเอียดเนื้อข่าวกันนะครับโทมัสทูเคิลกลายเป็นกุนซือรายที่สองในพรีเมียร์ลีกซึ่งโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังจากที่เมื่อคืนเขาพาทีมบุกพ่ายดินาโมซาแกรบไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการแชมเปี้ยนลีกหลังจากลงทุนไปสองร้อยกว่าล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ฤดูกาลนี้สิงห์บลูออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักเก็บได้เพียงสิบคะแนนจากหกเกมแรกในพรีเมียร์ลีกชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งซึ่งการบุกไปปาชัยเดนาโมซาแกรบในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับท็อดด์ โบลี่และเหล่าเจ้าของสโมสรใหม่ ก็ ผลงานพรีเมียร์ลีกอาจจะดูไม่แย่นะครับแต่รูปแบบเกมมันแทบจะ ไปต่อไม่ได้เลยนะครับนะฮะก็จึงทำให้ ทางสโมสรตัดสินใจแยกทางกับโทมัสทูเคิลเลยนะฮะตั้งแต่ต้นฤดูกาลแถลงการจากเว็บไซต์สโมสรเชลซีระบุข้อความดังนี้ในนามของทุกคนที่สโมสรฟุตบอลเชลซีสโมสรขอขอบคุณโทมัสและทีมงานของเขาสำหรับความพยายามทั้งหมดในเวลาของเขากับสโมสร โทมัสจะอยู่ในประวัติศาสตร์ของเชลซีหลังจากคว้าแชมเปี้ยนลีกซูเปอร์คัพและสโมสรโลกในช่วงเวลาของเขาที่นี่เมื่อกลุ่มทุนเจ้าของใหม่ถึงวันที่ร้อยนับตั้งแต่เข้าครอบครองสโมสรและยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อพาสโมสรไปข้างหน้าเจ้าของใหม่เชื่อว่าถึงเวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนของเชลซีจะดูแลทีมในการฝึกซ้อมและเตรียมการสำหรับการแข่งขันที่จะมาถึงในขณะที่สโมสรดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่ จะไม่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมจนกว่าจะมีการแต่งตั้งโค้ชคนใหม่อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่ทางสโมสรแถลงการแยกทางแล้วนะครับก็มีข่าวเพิ่มเติมสำหรับกุนซือคนใหม่นะฮะณตอนนี้นะฮะสกายสปอร์ตสำนักข่าวชั้นนำในอังกฤษรายงานว่าเชลซีเตรียมขออนุญาตไบรตันเพื่อเจรจากับแกรม พอตเตอร์ผู้จัดการทีมเข้ามารับตำแหน่งแทนโทมัสทูเคิลที่โดนตะเพิดออกไป สิงห์บลูทำช็อกด้วยการประกาศแยกทางกับโค้ชชาวเยอรมนี ภายหลังพาทีมพ่ายเดนิโมซาเกร็บหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ในขณะที่พรีเมียร์ลีกนั้นพวกเขาเก็บไปได้ สิบ คะแนนจาก หก เกมแรก หลังอันดับ หก บนตาราง แม้ว่าพยายามเสริมทัพไปมากกว่า สองร้อย กว่าล้านปอนด์ตอนเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา รายงานอ้างว่าพอตเตอร์กำลังตกเป็นข่าวกับเก้าอี้ที่ว่างลงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และเชลซีก็สนใจอยากเจรจากับเขาอย่างจริงจัง เชื่อว่าเชลซีจะทำการขออนุญาตไปยังไบรตันภายในวันนี้ เพื่อเปิดการเจรจากับโค้ชวัย สี่สิบเจ็ด ปีอย่างเป็นทางการ ไบรตันที่ออกสตาร์ทได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นนี้ ก็ไม่ต้องการเสียพอตเตอร์ออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัวจะต้องการย้ายสังกัดหรือไม่กระนั้นเองพอตเตอร์ไม่ใช่คนเดียวที่ตกเป็นข่าวกับสิงห์บลูณตอนนี้ โดยมีชื่อของมาริซิโอ ปอเชตติโน และเซเนดินซีดานที่อยู่ในบัญชีด้วย หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นข่าวแล้วนะครับ ก็มีความคิดเห็นยังไงครับ กับการปลดทูเคิลณช่วงเวลานี้ รวมถึงกุนซือคนใหม่อยากได้ใครก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเองผมเชียร์ดีลนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ติดตามผลงานของไบรตันหรือว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยรู้สึกแบบว่าผลงานการทำทีมได้แบบสม่ำเสมอมาก แล้วก็รูปแบบเกมเนี่ยตื่นเต้นน่าเร้าใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลเพรสซิ่งรวมถึงบุกและรุกได้แบบ เป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นและเร้าใจมากนะครับในรูปแบบเกมของไบรตันในส่วนของที่แกรมพอตเตอร์นั้นคุมทีมมานะฮะก็เหมือนคลิปก่อนหน้านั้นที่เคยเอ่ยว่าเอ้ยถ้าโทมัสทูเคิลเนี่ย จบสัญญาลงนะฮะก็จะเชียร์ใครผมก็จะเชียร์แกรมพอตเตอร์เนี่ยนะฮะแต่ไม่คิดว่า ข่าวเนี้ยจะเกิดขึ้นจริงนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากนะฮะในส่วนนี้นะฮะในรายของปอเชตติโน่เนี่ยผมว่า คงคงไม่มาเจ้าตัวอาจจะอยากมาแต่ผมว่าเชลซีไม่ดิวนะฮะรวมถึงเซเนดินซีดานด้วย ถึงแม้สโมสรอยากจะดิวตัวนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเซเนดินซีดานเนี่ยไม่มาอังกฤษนะฮะดูแล้วทิศทางไม่น่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ เพราะว่าถ้ามาคงมาตั้งแต่แมนยูแล้วนะครับณตอนนี้ก็ ดีลของกุนซือที่เราอยากได้หรือว่าอยากเชียร์นะครับผม พุ่งเป้าไปที่แกรมพอตเตอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ กับข่าวนี้นะฮะหลังจากข่าวนี้ออกมานะครับ ก็เอริกเทนฮากนะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่กำลังเตรียมตัวกับการแข่งขันยูโรปาลีกนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรียลโซเซดัดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันพฤหัสบดีนี้นะฮะก็คือผู้สื่อข่าวเขาสอบถามเอริกเทนฮากว่านะฮะเมื่อถูกถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดสินใจของเชลซีที่ไล่โทมัสทูเคิลกุนซือยูไนเต็ดกล่าวว่าผมรู้สึกเสียใจแต่ผมไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มันคือเชลซีไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและถูกยิงอีกคำถามหนึ่งนะครับว่ารู้สึกประหลาดใจไหมซึ่งเอริกเทนฮากก็ตอบว่ามันก็เพิ่งแค่เริ่มต้นฤดูกาลนะฮะมันก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกันนะครับกับเพื่อนร่วมอาชีพในลักษณะนี้นะครับที่ถามในส่วนตัวมุมมองของเอริกเทนฮากที่เข้ามา คุมทีมในพรีเมียร์ลีกเพียงไม่กี่เดือนนะครับนะฮะเราก็มีสถิติการคุมทีมของแกรม พอตเตอร์มาฝากกันนะครับ ในส่วนนี้นะฮะก็คือคุมไบรตันไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัด ชนะ สี่สิบสอง เกมนะฮะแล้วก็เสมอ สี่สิบหก และก็แพ้ไป สี่สิบเจ็ด เกมนะครับ ประตูที่ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตู ส่วนประตูที่เสียนะฮะก็ หนึ่งร้อยหกสิบหก ประตูนะฮะ win rate ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสถิติมันอาจจะไม่สวยหรูนะครับ เพราะว่าการคุมทีมอย่างไบรตันนะครับก็ไม่ได้เป็นทีมใหญ่อะไรนะครับ แล้วก็ทรัพยากรที่มีอยู่นักเตะก็ไม่ได้แบบเกรด B หรือว่าเกรด A อะไรนะครับ ส่วนมากจะเป็น C แล้วก็มี B ไม่กี่คนนะครับทำทีมได้ประมาณนี้ก็สถิติออกมาแบบนี้มันก็เป็นตัวเลขที่ไม่สวยนะครับ ซึ่งมันจะอาจจะใกล้เคียงกับเดวิดมอยนะฮะ <laughs> มันก็โอเคนะเข้าใจได้แต่ที่สำคัญนะครับผมคิดว่าทางเชลซีนะครับหรือว่าผู้บริหารเองเนี่ยอาจจะมองในรูปแบบรูปแบบเกมในการคุมทีมของเขามากกว่านะครับซึ่งว่าไม่ว่าจะผลออกมาเป็นไงจะเสมอหรือแพ้หรือชนะ รูปแบบเกมมันดูสนุกแล้วก็สู้สูสีกันกับทุกทีม แล้วก็ในการเจอกับทีมใหญ่ก็ไม่ได้มีการกลัวทีมใหญ่ใดๆเลยนะครับก็สามารถทำทีมสู้กับทีมใหญ่ได้แบบสูสีมากเลยครับซึ่งจุดนี้ผมว่าการคุมทีมหรือว่าแท็กติกเนี่ยของแกรม พอตเตอร์เนี่ยถ้าเกิดได้มีโอกาสได้คุมทีมใหญ่แบบเชลซีนะครับผมว่าถึงอาจจะมีความคาดหวังแบบว่าแรงกดดันแบบมหาศาลแต่ผมเชื่อว่าในส่วนของแกรม พอตเตอร์เนี่ย น่าจะรับมือได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยแล้วก็เติมแท็กติกกับนักเตะที่มีอยู่ณตอนนี้นะฮะผมเชื่อว่าเชลซีก็อาจจะกลับมาที่เป็นทีมที่เล่นบอลได้แบบว่าตื่นเต้นน่าเร้าใจอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับในส่วนนี้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับว่าที่กุนซือใหม่ของเชลซีรายนี้นะครับผมก็เชียร์เต็มที่เลยนะครับ คนนี้คนเดียวผมเชียร์นะในส่วนของพอสมาหรือว่าซีดานมาผมว่าโอกาสมันน้อยกว่าแกรม พอตเตอร์มากเลยนะครับในส่วนนี้นะขึ้นอยู่กับเจ้าตัวของเขาแล้วกันนะครับว่าจะรับโอกาสนี้หรือไม่นะครับอ่ะโอเคนะครับก่อนจากไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเมื่อมีคลิปใหม่อัปเดตมานะครับเพื่อนๆจะสามารถรับชมได้ทันทีเลยนะอ่ะโอเคไปละสวัสดีครับ